อาหารตอนเย็นครับ วิ่งกับผู้พัน ผู้พันยาซอง
ครับ ครับผมดูเด็กแก๊ง ครับผม วันนี้ถ่าย พาเด็กแก๊งมาวิ่งนะครับ เด็ก พาเด็กๆไม่หอมาวิ่งนะครับ
เหนื่อยแห้ง
วันนี้เอาไปแล้ว4 โล
นู่นนู่น
4 โลบวครับ
นู่นนู่นนู่นไปแกง
ขี่มอไซค์ก็มีนะครับ มอ
เนี่ยผม
โอเคเดี๋ยวเอาของน้องภูมิเข้ากับ
ได้
ครับผมปอปลาพาเลาะครับวันนี้ครับ เปิดแก๊ง นับที่อะไร เริ่มจากน้องนนท์กันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อนนท์
ชื่อภูมิครับ
ปอปลาครับหัวหน้าใหญ่ครับ
ชื่อเปรมครับ
ไอ้ได้ไอ้แว่นอ่ะ
ปันครับ
แว่นได้กี่โลเนี่ย
บันไดไปถึง
ในเมื่อย
ถึงไง น้องภูมิกี่โล
ไม่รู้ครับตามตามระยะมา
ประมาณ สาม
ตามระยะมา
เกือบสามเกือบสี่แล้ว
น่าจะสอง
ครับผม สถานการณ์อย่างนี้ต้อง ฟอร์มร่างกายให้แข็งแรงนะครับทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบนะครับรัก หัวใจได้ไปได้อยู่แล้วครับ เห็นพาน้องไป เห็นพาน้องๆลูกหลานมาอย่างนี้ก็ พากันแบบอยู่ที่ห้อง
โทษโทษโทษ
เล่นเวทเล่นดัมเบลกันนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เราก็วิ่งมาประมาณโล2-3 โลนะครับสำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายปอปลา
ครับผมหลังจากพาเด็กๆวิ่งมาแล้วนะครับ จะเป็นการชั่งน้ำหนักนะครับ จะเป็นการชั่งน้ำหนักครับ จะให้ ทำเปรมหืนก่อนเลยนะครับ ว่าสิได้เท่าไหร่ก่อนไปได้101 จุดเท่าไหร่นะแม่101.99 01นะ
1101กับ101อะไร
101.1นะครับ จะมาดูการชั่งนะครับ ขึ้นคนแรกกันนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาขึ้น แล้วมอง ดูนะครับ ดูนะครับ ขึ้นนะครับ ไม่มีใช้ยานะครับ ไม่มี stand-in นะครับ ดูครับ
99
สุดยอดครับ เป็นไงครับ แค่2 วันเองครับ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
บ่พอแล้วล่ะ
ขึ้นไปเอา
ให้เป็นสิ
เอา
นี่ให้เป็นขึ้น
จาก100นะครับ
เหลือ 99.98
2 วันเป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไง เอาแล้วครับงานนี้มีเฮครับ โอ้โห โอ้
เอาให้มันได้90 98บัดนี้เป้าหมายต่อไป 90ให้99.0 ก่อน
เป็นไงเปรม เป้าหมายเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอเคป่ะ
โอเคเหนื่อยเหนื่อยก็อดเอา
ภูมิใจป่ะ ได้ตรงนี้โอเคป่ะสองมือ
มันตกไปเรื่อยๆเด้เดือนหนึ่งอ่ะว่าจะลงจากโล
โอ้โหเหลื อหลักสิบแล้วครับเหลือหลักสิบแล้ว
เออเหลือหลักสิบแล้ว
<laughs> นู่น สมาชิกนู่น นู่นครับ เอาแล้ว <laughs> ครับผม